สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ คุกมีไว้ขังคนรวยและโง่ ทนายชนบท อดีตผู้พิพากษา โพสต์ถึงทนายเดชา ลั่น ผมเคยตัดสินมานักต่อนักแล้ว ทนายชนบท หรือนายชนบทสุภศรี อดีตผู้พิพากษา หากใครที่ติดตามคดีแตงโม คงได้ยินเรื่องของอดีตผู้พิพากษาท่านนี้ เคยมีการโพสต์ข้อความว่า ถ้าอนุญาตให้ผมเข้าไปช่วยคดีน้องแตงโม ผมขอคิดค่าวิชาชีพเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น จะเอาไหมคุณแม่ อายุผม เจ็ดสิบสาม ปีแล้ว จะตายวันตายพรุ่งยังไม่รู้ แต่อยากสร้างความดีไว้บ้าง เมื่อดูคลิปแล้วไม่ใช่อุบัติเหตุแน่นอน แต่เป็นคดีฆาตกรรม และในคลิปมีผู้รู้เห็นเหตุการณ์ถึง สาม คน ยังจะกล้าปฏิเสธอีกหรือครับ เหตุการณ์นี้ทำให้ทนายชนบทเข้ามามีบทบาทในเรื่องคดีแตงโมทุกวันนี้ ล่าสุดทนายชนบทโพสต์ข้อความถึงทนายเดชาผ่านทางเฟซบุ๊กกฎหมายชนบทระบุว่า คุณพี่ทนายเดชาครับ วันก่อนที่ศาลจังหวัดสมุทรสาคร คุณทนายเดชาอยู่บัลลังก์สี่ ลูกศิษย์วัยละอ่อน สามคนของผมอยู่บัลลังก์สาม ยังไปขอถ่ายรูปกับทนายเดชาอยู่เลย ผมดูคลิปที่ท่านทนายเดชาว่า ถ้าคุณแม่แตงโมฟ้องคนบนเรือว่าไม่มีเจตนาฆ่า แต่มีเจตนาทำร้าย จนเป็นเหตุให้น้องแตงโมตาย แต่พนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีฟ้องคนบนเรือว่าประมาทเป็นเหตุให้น้องแตงโมตาย คุณทนายเดชาฟันธง คุณแม่และทีมงานคุณอัดฟ้องเท็จ ผมอยากถามว่าฟ้องเท็จตรงไหน คุณทนายเดชาพูดต่ออีกว่า ผู้ต้องหาที่อยู่บนเรือไม่มีใครรับสารภาพว่าเห็นใครทำน้องแตงโมตกเรือสักคน และศาลจะลงโทษคนบนเรือได้อย่างไร ทนายชนบทอธิบายว่า ผู้ต้องหาหรือจำเลยก็มักปฏิเสธว่าตนเองไม่ได้กระทำความผิดตามฟ้องไม่ใช่หรือครับ ขอโทษผมเคยตัดสินว่าจำเลยกระทำความผิดตามฟ้องมานักต่อนักแล้ว โดยอาศัยพยานหลักฐานที่ทางพนักงานสอบสวนทำการสอบสวนมานั่นเอง ไม่ต้องหาเพิ่มจากที่ไหนอีกครับ จำเลยอุทธรณ์และฎีกา ศาลฎีกาพิพากษาว่าจำเลยกระทำความผิดตามฟ้อง คดีถึงที่สุดครับ มีคนกล่าวไว้ว่า คุกมีไว้ขังคนรวยและโง่ครับ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Bright ที วี ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ